ได้ละติดแล้วบ่ มีสัญญาณบ่
ไม่เห็นจ้ะพอมีเน็ตอยู่
มีอยู่มีอยู่ Wi-Fi มีอยู่
ไฟฟ้าก็นอนบ่
แต่ Wi-Fi ของพนนท์
อ่ะเดี๋ยวก็จะลูกกันหน่อย
เอา
ผมเมื่อคู่ไก่
บ่ติดบ่บ่รับ
คู่เอเอคู่เอ
แม่
อะไรอยู่
เอาสี
เฮ็ดอีหยังอะ
เห็นมาไล่บ่เห็นบ่ดิเจ็บเลย
คิดฮอดหลายหลายเงียบเหงาแฮง
ให้มันเหมือนกันลูกให้มันเหมือนกันเอา
เป็นอะไรอยู่จ้ะลูก
ดีๆเยอะเพราะเอา
อีหยังนะ
แม่ได้ยินบ่
ที่จะบอกไม่บอก
นะ
เอ้ยนั่นเดี๋ยวเมื่อแท้
เล่นโทรศัพท์เล่นบ่
บ่เพิ่งโทรมาเพิ่งลงจากเวทีนี่ ก็เลยบอกว่าโทรหาพ่อโอนหนูบอกว่าพ่อเอาโทรศัพท์ไปโทรหาแม่แน่หนูว่าจั่งซี้
แม่นบ่ นี่หลายเล็บแดงๆนั่นหูอยู่ดอกว่าเล็บงาม
คุณง่ายบ่
อุ้ย
ลูกคุณง่ายบ่ลูก
พังแล้วแม่
นี่พี่จี้นี่
เองก็ใจสูงใช่
ไหน
มันเป็นสัตว์ประหลาดนะลูก
ไม่ว่าถามข้าวแม่เลยแม่มาจะ
ปาด
ผู้ชายแบบนี้
เออ
ถามข้าวแม่เลย
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่นี่
ถามว่าไปยังไงมาใน
มันเป็นสัตว์ประหลาด มันไม่ได้หล่อเลย
หัวบ่ว่าเมื่อคืนนั่น
เป็นไข้
พ่อเอกอยากนอนหลายหนูจนไปนั่งหนูไปนั่งหมองที่แม่หนูก็เฝ้าอันจาดเล่าจาดแล้วก็ฟังเพลงไปนำเนี่ยอยู่ในรถน่ะ
ขนตาไปใส่อะไรทำไม ผมมันก็ไปปักตาปักอะไร โอ้ยกูมันก็พอเลย
ว่าแล้วเปิดเพลงไปนำหนูก็ว่าพ่อนอนและบ่
เป็นไข้อยู่นี่เจ็บคอเหงื่อไหลอยู่นี่
แล้วเจ็บคอ
เอาออกเลยเอาออกเลยมันอาจจะเป็นเถอะทำตัวปกติให้มันเข้าหาเพื่อน
เจ็บคอเป็นไข้ทรงสิเป็นไข้อยู่บ่ทันเป็นดอกแต่ว่ามันก็กินยารัดไว้
ทำไมต้องขาดลงไปลูก
นั่นนั่นพ่อเอกพ่อเอกห่างกันแค่มือเดียวแต่น่าไว้ใจแล้ว
เวลาครูบอกอะไร
บ่บ่ถามข้าวถามข้าวเลย อยากไปหอดไสบ่หอดไสบ่ถามบ่พัง
ให้เก็บไปปฏิบัติ เหมือนเมื่อกี้ครูไก่เห็นไหม
ถามจะได้มาฮอดก็หลับเลย
เคยทำก็ให้เด้
บ่รู้เรื่องเลยตื่น
เคยทำงานหายากนะครูไก่เคยทำ
เห็นเล่นโทรศัพท์อยู่กับบ่ถามหา
เออ
แล้ว
ตื่นขึ้นมาก็
ทุกคน
นั่น
คนโทรหาบักหลายหนึ่งโทรศัพท์
ดี ทุกคนปฏิบัติ
ก็ยังบ่ได้รับเลยบ่รู้เมื่อเลย
ผลงานก็ออกมาดีทั้งนั้นลูกครูเอปากร้ายแต่ใจดี
พอหักไม่หักคนมาเต็มเพื่อนอยู่
ครูปออาจจะทำที่ท่าทางไม่ค่อยสวย
โอ้ยบ่มีไผมาทางนี้เลย
ทุกคนต้องเข้าใจลูกแต่ละคนแตกต่างกันแต่ว่า
ไปทางยัง อยู่หันบ่แม่เห็นมาไล่บ่ทัน
จุดประสงค์ของครูเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อทุกคนเข้าเพื่อ
ไปหาบ่
บ่เห็นมีเลยบ่มีไผมานี่เลย
ทุกคน ผลงานออกมาดีเพื่อผลงานเวทีของเราของวงเราทุกคนก็ได้มีงานมีเงินกัน
ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดสิมา
บ่เป็นคู่ดา
บ่มีไผเลย
คู่ให้จะไปแทงคู่ต้องเอาแบบนั้นไม่เอาลูกเพราะว่าโดยโดยทุก
ทั้งพี่บ่มีไผเลย
แม่แม่ซื้อขนมให้อันเด็กน้อยศูนย์ละเด้อเพิ่นมาเอาไปแล้ว
คนชีวิตมีอคติ กับใครทั้งนั้น เพื่อผลงานอย่างเดียว ถ้าไม่ดีก็ต้องบอกก็ต้องสอนเหมือนพ่อบอกลูก
ได้แม่
เหมือนครูบอกนักเรียน
มันอยากได้ตุ๊กตาตัวน้อยๆนั่นไหม
ไม่เครียด อันไหนไม่ดีก็ต้องปรับปรุงและแก้ไขเท่านั้นโอเคลูกบ๊ายบาย
ตัวใดแม่
อันตุ๊กตัวน้อยๆน่ะเอาไปให้น้องๆเขา
ทุกคนตั้งใจทำงานลูกไป
ก็ค้นไปติล่ะค้นเบิ่งติล่ะว่าตัวใด
เอาโรงเรียนบอก
แม่พอดีเวลา
สุดเด็กบอก
เร็วที่สุดลูกตอนนี้เร็วที่สุดไม่ผลงานตอนนี้เร็วเร็วสามทุ่มแล้ว
นั่นพ่อกอบก็ไปสอดพุ่นล่ะ
ประกอบกับไว้ไว้เนาะ
นั่นแม่ฮักล่ะ
ใช่พ่ออาชิตาเมืองชุมแพอยู่ไส
ยังก่อน ป้าพากันไปทางหุ่นเบิดแล้วทางนี้ล่ะ
บ่มีคนเลย ว้าเหวมากเลย
พ่อเติ้งกับพี่หอดหุ่นแล้ว
ต่อเติม
อู้ล่ะละทายอยู่งานอยู่ อุ้ย เขาละทายอยู่หนาหานอยู่แม่ ปานนั้นว่าสินักมาหาหลาอยู่พี่ละละทายอยู่ พ่อแต่ว่าเห็นอยู่หน้าเวทีล่ะไปเซ็กซ่าทันทีสิเห็นพ่อรับไปตอนไหน ปาดปล่อยเฮาอยู่งานผู้เดียวหน่อยใจแด้บาดนี้
ทั้งผีบ่มีคนเลย ทั้งผีบ่มีคน
คนหลายแต่บ่มีไผอั่นไปน้ำหลาคือเก่ามีแต่ในรถตู้ เอาละ บ้านฮักว่าสินอนไสน่ะ
กางเต็นท์ แคมปิ้งบ่ แคมปิ้งบ้านอุ๋งอิงบ่ ป้าคุณน่ะมีกางตอกกางเต็นท์ให้พ่อเบิ่งแน่
เต้น เต็มแล้วเต้น
ให้พ่อเบิ่งแน่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยก็วิวสวยแท้ อุ้ยวิวสวยแท้
อ่ะ
รวมเหลือแต่เฮา
ไปหาถ้วยมากินข้าวปะ
อุ้ย
กินข้าวแล้วแต่งโต้เดี๋ยวสิ
อุ้ย ลาสิฟ้าไปละล่ะเพราะว่าถึง
เลิกแล้วได้เนี่ย
ถ้ามีอย่างเนี่ยแต่เก๊กเก็บ
คอนเสิร์ตแล้วก็สิไปเลย
เก๊กเก็บจะไม่ได้
อุ้ยเต้นมีแต่เต้นงามๆมีแต่คนเห็น
เพราะว่าบ่มีหม้องอาบน้ำก็ต้นสาเอา ต้นสาแถวนั้น
เอาพ่อมาจังใดอะ พ่อโทนพ่อโทนกับพ่อเติงนั่นมาจังใดอะเอาคือบ่เห็นแม่น้ำแม่หยัง เอาละพ่อพ่ออันนั้นล่ะจ๊ะพ่อโชคพ่อหยังล่ะ โอ้ย อันทางนี่ล่ะทาอยู่ว่าอุ้ยพ่อฮักสิมาโคราชเออเตรียมโตถ้าไปพ่อพ่อฮักก็ได้เอาไปเอามา ซันฮอดศรีสะเกษ
จกตาทุกคนเลย
พี่น้องนะครับ
แฟนพ่อฮักเกาหลี แม่หน่อยแฟนพ่อเอก แม่หน่อยแฟนพ่อเอก แฟนพ่อเอก
หมีต้นโพน
แม่พ่อเอกว่าหมีโตนพ้น พ่อเอกว่าหมีโตนพ้น
<laughs>
ปดานอนใสจ้ะ แม่ เด็กแกงหน่อไม้ บ่มีจ้ะ
มาไล่ส่งไปให้แล้วเด้
มาได้ส่งไปให้แล้วแม่
บอกเพิ่นว่ามื้ออื่น
เรากำลังไล่ตอบอยู่หนูเห็นเพิ่นนั่งไล่ตอบ
ไล่ตอบอยู่เบิดมื้อเลยมันหลาย
ปดานอนใสแม่
อาหารนั่นมา
เอาบ่มีไผเขาไปนอนในห้องหัก
ถ้วยมาใส่กับข้าวกินไป มันจะดึกแต่งแต่งหน้าก่อน
แม่ฮักกับไผ
มื้อนี้มี
แม่ฮักกับไผแม่หน่อย
แกงหน่อไม้ แกงเห็ดแกงหน่อไม้
เอาแม่ฮักล่ะ
ส้มผัก ส้มผักกับเจียวไปตาแซ่บเนาะ
มื้ออื่นพุ่นล่ะจะสิฮอดประมาณหกโมงแลงพุ่นล่ะโอ้
หกโมงแรง
หกโมงเช้า
หกโมงแรง
หนูบอกผิดหกโมงเช้า บ่จ้ะมื้อนี้บ่ได้ขึ้นบอกเพิ่นแล้วว่าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็สิไปเพราะว่า
หมอนี้ไม่ใส่
มีผูกแขนมื้ออื่นก็เลยต้องฟ้าวกลับจั่งซี้
วันนี้อะไรแสดงเพลง
มาหากินข้าวกันดีกว่า
โทรเราประชุมอิหยังก็บ่รู้
ไม่ประชุมเสร็จแล้วอันนั้นชุด
เดี๋ยว พอประชุมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
แต่หนูสิบอกเพิ่นอยู่ว่ามื้ออื่น
แต่งหน้าแต่งตา
สิย้ำเพิ่นอยู่ว่าบ่มีผูกแขน
กินข้าวก่อน
เดี๋ยว
บายสี
แกงเห็ด สมผักแจ่วปลาแดกลูกซีด
บ่ได้เล่นถามลูก
บ่ได้ใส่แอปเลยนี่มื้อนี้
ใช้แอปหนูเปิดแอป
กล่องอุ้งอิงใส่เอฟ
สมพรหน้าขาว ครับพอกันไหม
เสียงกาละเวกเอกหนองคู
รถทัวร์บ่ทันไปฮอดบ่
พอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยว สิไปหาซื้อถ้วยซื้อโฟมมาใส่กับข้าวกินก่อน
ก็สิพร้อมหนูละมั้งฮอดพร้อมหนูบ่จ้ะ
มื้อนี้อยู่อำเภอหนองบุญมากครับ จังหวัดนครราชสีมา
ลากินข้าวก่อน
เสร็จจากหนองบุญมากอะ พ้อกันอยู่บ้านหนองคูครับ
จุ๊บจุ๊บ
วันที่ สิบสองมื้ออื่นครับ บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านพ่อเอกแม่หน่อยบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
เออ
พ้อกันใหม่ครับมื้ออื่นสวัสดีครับ
งามบ่ตรงปก งามบ่ตรงปก